จากตัวเลขปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่าที่ของ
นายเพิ่มสุขสุทธินุ่น ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเปิดเผยว่า
ภาคเราเนี่ยนะครับมีผลกระทบ
เศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือไตรมาสที่ สาม ได้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องจากไตรมาสที่ สอง ตามราคาพืชผลทางการเกษตรที่ยังอยู่ในเกณฑ์ดี และขยายตัวสูงโดยเฉพาะราคาข้าวเปลือกเหนียว ข้าวโพดสัตว์เลี้ยง และการผลิตอุตสาหกรรม ทำให้มีการลงทุนและการก่อสร้างในภาคอย่างต่อเนื่อง สำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือในไตรมาสสุดท้ายของปี
ถังต่อ ไร่
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ในฤดู
คาดว่าจะคงขยายตัวเนื่องจากโรงงานอาหารสัตว์มีความต้องการเพิ่มขึ้น พืชผลทางการเกษตรเริ่มส่งออกสู่ตลาด และราคายังอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะราคาข้าวเปลือกเหนียว ข้าวโพดสัตว์เลี้ยง มันสำปะหลังและอ้อย ที่เป็นผลมาจากความต้องการของตลาดต่างประเทศ ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น
ก็คิดว่าคงอาจจะไม่มีผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศมากนักนะครับ จากตัวเลขปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่าที่ของภาคเราเนี่ยนะครับมีผลกระทบประมาณสิบกว่าจังหวัด ก็อาจจะกระทบต่อพื้นที่การเกษตรอยู่สามล้านกว่ากว่าไร่ที่เป็นข้อมูลจากทางด้านของภาครัฐนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงสัดส่วนในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยอันนี้ก็อาจจะ
อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีปัจจัยเสี่ยงต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในไตรมาสสุดท้าย
ไม่สูงมาก ก็อาจจะมีเรื่องของการชดเชย คิดว่าโดยรวมแล้วน่าจะ
ของปีก็คือ ผลผลิตทางการเกษตรที่ลดลงเนื่องจากพื้นที่ทางการเกษตร ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ที่กระทบต่อรายได้ของเกษตรกร และความยั่งยืนของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจต่างประเทศ ซึ่งจะต้องติดตามต่อไป